ภาคภูมิในหัวใจ สิ่งใดไม่เท่าเทียมเต็มเปี่ยมด้วยไฟแห่งศรัทธา ศักดิ์ศรีเราก้องไกล ทั่วไทยเสมอมา นามมหาสารคาม ทิวธงเหลืองเทาสะบัดเราวิญญาย้ำเตือนสัญญาในหัวใจ เอ็ม เอส ยู ศักดิ์ศรีคู่ความเป็นไทย เอ็ม เอส ยู ซึ้งใจไม่สร้างสา เอ็ม เอส ยู เราพร้อมจะสู้ฟันฝ่า ฝากไว้ให้ทั่วฟ้าได้จดจำ
วิทยาลัยการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จากการรวมตัวของภาควิชารัฐศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ศูนย์ข้อมูลการเมืองท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และโครงการจัดตั้งหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต ในปัจจุบัน วิทยาลัยการเมืองการปกครอง เปิดการเรียนการสอนสาขาวิชารัฐศาสตร์ใน สาม หลักสูตรคือ หลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต เอกการเมืองการปกครอง เอกรัฐประศาสนศาสตร์ เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชานโยบายสาธารณะ หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการเมืองการปกครอง
ทุ่งนาเขียวขจี ทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล หุบเขาอันสลับซับซ้อน หรือป่าเขาลำเนาไพร ทุกที่ล้วนเป็นพื้นที่วัฒนธรรมที่เคยเป็นมาตั้งแต่อดีตกาล หรือเรียกว่าล้วนแล้วแต่เป็นท้องถิ่น ซึ่งหมายถึงชุมชน หมู่บ้าน แทรกตัวอยู่ทั่วอาณาบริเวณ ทั่วทุกภาคของประเทศไทยจะพบหมู่บ้าน ชุมชนต่างๆ ที่มีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันออกไป ทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับลักษณะภูมิประเทศ และลักษณะความเป็นอยู่ ที่จะทำให้สิ่งที่ทำให้ผู้คนเหล่านี้มีความเหมือนหรือแตกต่างกัน คนในหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคนท้องถิ่นเอง จะมีการรับรู้ในเรื่องพื้นที่ทางวัฒนธรรม ที่ตนใช้ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภูมิวัฒนธรรม นิเวศวัฒนธรรม หรือชีวิตวัฒนธรรม ทั้งหมดเป็นการศึกษาเพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข
จากจุดเริ่มต้นที่ต้องการให้ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความมั่นคงเจริญก้าวหน้าทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมทัดเทียมกับภูมิภาคอื่นๆ จึงเกิดแนวคิดในการรวมกลุ่มประเทศในภูมิภาคขึ้นโดยเริ่มต้นจากตัวแทนภายใต้ข้อตกลงสามเสาหลักอันได้แก่ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน การเปิดตลาดแรงงานเสรีทำให้ประเทศไทยซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียนจำเป็นต้องเร่งผลิตบัณฑิตหรือบุคลากรที่มีความพร้อมสำหรับโอกาสที่กำลังเปิดกว้างขึ้น โดยเฉพาะการเร่งพัฒนาความสามารถในการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษซึ่งประกาศให้เป็นภาษาทางการของประชาคม และยังรวมไปถึงภาษาพื้นเมืองของประเทศสมาชิกเพื่อการติดต่อสื่อสารในทุกๆด้านระหว่างผู้คนของประชาคมแห่งนี้ เพื่อให้สามารถใช้ศักยภาพและความสามารถของประชาชนแต่ละประเทศร่วมกันได้อย่างรวดเร็วและสอดคล้องกับความต้องการของประชาคมอาเซียน วันนี้พวกเราทุกคนจึงควรตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาอย่างจริงจังทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนโดยเฉพาะภาษาต่างประเทศเพราะโอกาสที่ยิ่งใหญ่กำลังก้าวเข้ามาหาเพื่อให้ชีวิตในวันข้างหน้าประสบความสำเร็จมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเป็นประชาชนอาเซียนที่มีคุณภาพ